สมัยสงครามโลกสมัยนั้นหลวงพ่อลาองค์ที่หกเป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่
ครับ
เขาทิ้งระเบิดเนี่ยรถไฟแหลกหมดเลยตลาดแหลกไฟไหม้หมดที่วัดเนี่ยไม่แตก
อ๋อ แต่นั่นหมายความว่าลูกระเบิดวันนั้นที่ทิ้งลงมาเนี่ยก็ยังอยู่
ไม่แตก
ลุงโชคผมถามนิดนึงว่าที่นี่มีความเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องพญานาคครับ
ท่านเจ้าวาดของเราองค์ปัจจุบันนะครับ
ครับ
ท่านได้นิมิตเห็นปู่พญานาคปู่พญานาคอนันทนาคราช
อ๋อ ครับ
ท่านมาบอกว่าพื้นตรงนี้มีถ้ำนาคาซึ่งอยู่เป็นจำนวนมาก
อุ้ย ขนลุก ปู่อนันตนาคราชเนี่ยมามาเข้าฝันบอกว่าตรงพื้นที่ตรงนี้เป็นวังบาดาล
เป็นวังบาดาลขอให้ท่านได้สร้างแล้วก็จะมีคนที่เขามีความศรัทธาในในปู่เนี่ยจะมาร่วมสร้าง
อ้าวอ้าว ครับ อืม
พญานาคราชที่ท่านเฝ้าสมบัติอยู่นะครั้บ
โอ ยตรงเนี้ย
ครับ
รูปแบบทำไมไม่เหมือนกับพญานาคองค์ข้างบนหรือว่าตรงข้างหน้าครับ
ท่านจะมีลักษณะเป็นพิเศษหน่อยนะครับจะไม่ไม่เหมือนพญานาคทั่วๆไป
ครับ ตรงนี้คือได้นิมิตจากหลวงปู่ทรัพย์
หลวงปู่สาครับ
นะว่าองค์พญานาคเนี่ยมาเข้าฝันบอกว่าให้สร้างคลังมหาสมบัติหน่อยเพราะว่าสมบัติเนี่ยมันกระจัดกระจายให้อยู่เป็นที่เป็นทาง
อ่า อ่าใช่ กระจัดกระจายมาก ใช่ครับ
นี่คือสมบัติของพญานาคคุณลุงเฝ้าที่นี่มานานยัง
เพิ่งจะมาได้สัมผัสตรงนี้นะครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างที่มาเห็นแบบนี้เราเชื่อไหม สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับใน อี พี นี้นะใครที่ศรัทธาในองค์ปู่พญานาคไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงไม่มีแค่ในภาคอีสานเท่านั้นนะครับวันนี้ผมอยู่ทางภาคกลางเลยที่นี่เป็นอีกหนึ่งอันซีนของจังหวัดสระบุรีถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามชมใน อี พี นี้ครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงกับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ในจังหวัดสระบุรีวัดแก่งคอยครับ นะตอนนี้ผมอยู่ในวัดแก่งคอยนั่นเองแล้วก็อยู่กับหลวงพ่อทรัพย์อำนาคะกล่าวนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพรเจริญพร
นะครับมาจากรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ครับหลวงพ่อความเป็นมาของวัดแห่งนี้วัดแก่งคอยเนี่ยชื่อเดิมมีไหมฮะหรือว่ายังไงครับ
ชื่อเดิมเขาเรียกวัดแหลงคอย
อ๋อ
เพราะแต่ก่อนสมัยก่อนแล้งมันมีเยอะเป็นป่าดงพญาเย็นที่วัดเนี้ยเป็นที่อยู่ของแล้งของสัตว์ป่าดงพญาไฟ
คือดงพญาไฟกับดงพญาเย็นความหมายของเขาคืออะไรครับหลวงพ่อ
คนเจ็บคนป่วยตายเยอะเขาเลยเรียกเป็นดงพญาไฟ
อ๋อ
ต่อมาเขาเรียกดงพญาเย็น
นั่นแสดงว่าเมื่อสมัยก่อนถ้ามีคนเสียชีวิตคนตายเนี่ยอีแล้งมันก็จะมาลุมถึงถูกไหมครับหลวงพ่อ
มาลงกินที่นี่มาที่นี่เยอะ มันเป็นป่าดงพญาเย็นแล้วก็เวลาเขากระดูกสัตว์อะไรเขาโยนไปทั่วแล้วมันก็มาอยู่ตรงนี้เป็นร้อยๆสี่โมงเย็นมันจะกลับมานอนที่นี่หมดเช้าสองโมงเช้าจะตีกันแล้วตกมาวิ่งให้คนเห็นเลย
เหรอ
เดี๋ยวนี้แล้วไม่มีแล้ว
ที่วัดแห่งนี้มีประวัติมีเรื่องเล่าถ้าย้อนกลับไปสมัยสงครามโลกครั้งที่สองหลวงพ่อ
โอ้สมัยสงครามโลกสมัยนั้นหลวงพ่อลาองค์ที่หกเป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่
ครับ
เขาทิ้งระเบิดเนี่ยรถไฟแหลกหมดเลยตลาดแหลกไฟไหม้หมดที่วัดเนี่ยไม่แตก
อ๋อ ระเบิดนะหลวงพ่อ
ระเบิดตั้งอยู่ตอนนี้อนุสาวรีย์ตั้งอยู่เลย
แต่นั่นหมายความว่าลูกระเบิดวันนั้นที่ทิ้งลงมาเนี่ยก็ยังอยู่
ไม่แตก
ตั้งเป็นอนุสรณ์สถานไว้เลย
แต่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 ลูกเก่าไม่อยู่แล้วเปลี่ยนลูกใหม่แล้วนะ
อ๋อ
ลูกแต่ก่อนเขาแบบปั๊มเป็นปูนไว้แล้วก็ไปซื้อระเบิดมาจากสงครามเวียดนามโคราชมาตั้งใหม่ พอปีหนึ่งแปด
อ๋อ นั่นแสดงว่าถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยก็คือ ทหารญี่ปุ่นเนี่ยทิ้งระเบิดละแวกนี้เนี่ยโอ้โหพังพินาศหมดเลยแต่ที่วัดแห่งนี้โดนระเบิดลงเหมือนกันแล้วชาวบ้านแถวนี้เขาเชื่อว่าอะไรครับหลวงพ่อ
บารมีหลวงพ่อลา
แสดงว่าหลวงพ่อลาเนี่ยเก่งเรื่องพุทธคมไสยเวท
เก่งเรื่องเวทมนต์คนคาถาเรื่อง
ครับ
น้ำมนต์เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านเก่ง
อืม
ท่านเป็นคนจังหวัดอุบลอำเภอเขื่องในวัดข้อทองท่านบวชแล้วก็ท่านธุดงค์ไปประเทศลาวเดินธุดงค์จากประเทศลาวก็มาอยู่บนเขาค้อที่ตำบล ท่าค้อนี่
ครับ
ชาวบ้านก็เลยนิมนต์ท่านมาอยู่แก่งคอยเป็นเจ้าอาวาสและเป็นเจ้าอำเภอที่นี่
ครับ
สมัยก่อนน้ำมนต์ท่านขังท่านเลี้ยงแพะไว้ตัวเลี้ยงกวางไว้ตัว เช้ามันจะออกไปกินอาหารไปกินผลไม้ในตลาดถ้าไม่ไปกินจะพังร้านเลยทั้งฟันทั้งยิงมันก็ไม่เข้าเลยลือกันมาแต่นู้นแหละ
เหรอ นั่นแสดงว่าถ้าอย่างหลวงพ่อเล่าให้ฟังก็คือเหมือนแพะเนี่ยนะฮะหลวงพ่อลาท่านเลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้
แล้วก็ไปไปกินอาหารของชาวบ้าน
แต่แต่ก่อนคน
ชาวบ้านไล่ยิงไล่ฟันไม่เข้านะนั่นคือเรื่องราวของที่วัดแก่งคอยแห่งนี้แล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าที่นี่มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายที่เลยนะอย่างที่หลวงพ่อบอกก็คือตรงวิหารแห่งนี้แล้วก็ล่าสุดนะครับมีถ้ำนาคาที่เกิดขึ้นด้วยถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกราบลาหลวงพ่อแล้วก็ขอไปเดินดูในวัดนะครับ
เจริญพรเจริญพร โชคดีมีชัยโชคดีมีชัยทุกคนนะ
หลวงพ่อก่อนจะไปให้พรกับแฟนรายการหน่อยครับ
อ้าวขอความสุขความเจริญตกเกิดมีแก่คณะทุกท่านทุกคนนะ
สาธุ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในวัดแก่งคอยกันครับ นะตรงจุดนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของทางวัดแก่งคอยนั่นเองนะครับเป็นถ้ำนาคาหรือว่าถ้ำพญานาคนั่นเองไม่รู้ว่ามีเรื่องราวเกี่ยวข้องอะไรกับพญานาคที่จังหวัดสระบุรีแห่งนี้นะครับแล้วก็คือจะบอกคุณผู้ชมว่าในการที่เรามาถ่ายตอนนี้ฝนเนี่ยกำลังจะตกนะอาจจะมีเสียงฟ้าลงฟ้าร้องต้องขออภัยไปด้วยวันนี้มีไกด์อีกหนึ่งคนครับที่จะพาเราไปดูในถ้ำนาคานั่นคือลุงโชคนั่นเองขอเชิญลุงโชคครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย มึงมาทำไม
มาโปรโมทอะไรหน่อยได้ไหม
เขาเชิญลุงโชค
ลุงโชค ลุงโชคจะรอคิวอยู่แป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ขอเวลานิดเดียว
เดี๋ยวนะคุณอูดูที่
ใช่ครับผม
นี่คืออูดูที่เลย
โอ้ดูที่ครับผม
มีอะไรครับวันนี้
คือวันนี้
ฮะ
อยากจะเอามาฝากแฟนๆสุดเกล้า
อ๋อเจ้าข้อมูลเกี่ยวกับถ้ำนาคามาฝาก
ที่ดินมาขาย ที่ดินมาขาย
เอาที่ดินมาขาย
ที่ดินมาขาย
ง่ายๆเลย
เคยได้ยินที่ดินราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันไหม
เล็กๆอ่ะเล็กๆเล็กมากเลยอยู่ไกลมากเลย
พออยู่ ไม่เล็กดิ ร้อยตารางวา
บ้าร้อยตารางวา
ร้อยตารางวาหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน
เหลือห้าแปลงสุดท้าย
อยู่ไกลมะเนี่ย
เราขวัญ
เราขวัญสุพรรณบุรี
กาญจนบุรีเป็นเขตติดต่อกับอู่ทอง
นะอ่า
ใกล้กันมาก
อ่า
จากกรุงเทพเพียงหนึ่งร้อยกว่ากิโลเท่านั้นหนึ่งร้อยต้นๆด้วย
ร้อยกว่ากิโล ชั่วโมงนิดๆเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวามีน้ำเปล่าไฟอ่ะ
นิดๆสบายเลย มีสิ
เป็นป่าดงดิบเปล่า
เป็นป่าดงสุกป่าดงสุกป่าดงสุก
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นอ่ะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
อ่า อ๋อเนื้อที่นี่เกรดไว้แล้ว
ดีเรียบร้อย
มีน้ำมีไฟใครสนใจยังไงบ้าง
add มาที่ at a u l a n d แอทอูแลน
อา
หรือโทร่มาที่ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า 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 สาม หก เก้าครับ
อ่าตัดสินใจได้ถ้าชอบราคาไม่แพง
ไม่แพงเลย
นะเข้าไปที่อูแลนด์ได้
พอละเดี๋ยวคนดูเบื่อ
ขอบคุณมากขอบคุณมากไปนะทำหลายอาชีพฮะไม่ว่าจะเป็นอูแลนด์ก็ดีเฟิร์มก็ดีเร็วๆนี้มีวันทองด้วยฮะฝากติดตามด้วยเพราะว่าตอนนี้ยอดขายทุกยอดขายกำลังจะเจ๊งถล่มทลายอยู่ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เชิญลุงโชคแล้วกันครับลุงโชคเชิญครับลุงโชคสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกทุกท่านครับสวัสดีครับ
นี่ ลุงโชคครับที่ดินกว้างขนาดไหนครับ
ที่ดินที่วัดแก่งคอยของเรานะครับ นะครับที่ดินของเรานะครับมีสิบสามไร่ยี่สิบเอ็ดตารางวานะครับ
ครับผมเออ
ถ้าสนใจนะครับถ้าสนใจนะครับ
ลุง ไม่ขายลุงที่วัดขายไม่ได้
ไม่ขายไม่ได้ครับแต่เช่าได้นะครับ
อ่า
เช่าขายของขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าได้เลยลุงโชคเป็น
เป็นไวยาวัจกรวัดแก่งคอยครับนี่ค่รับ
นี รู้เรื่องที่วัดนี้เป็นอย่างดีถ้าเกิดผมถามอย่างนี้ลุงโชค
ครับครับ
ที่เนี่ยที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยมีถ้ำนาคาถูกไหมครับ
ใช่ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ลุงโชค พาผมไปข้างในเลยได้ไหมอยากเห็นไปครับเชิญครับ
ได้ครับได้ครับเชิญนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับ
นี่ไป ในนี้อย่างอย่างที่บอกนะครับ
ครับ
ถ้ำแห่งนี้เราถูกจำลองขึ้นมานะครับลุงโชคผมถามนิดนึงว่าที่นี่มีความเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องพญานาคครับ
ครับ ท่านเจ้าวาดของเราองค์ปัจจุบันนะครับ
ครับ
ท่านได้นิมิตเห็นว่าปู่พญานาคปู่พญานาคอนันทนาคราช
อ๋อ ครับ
ท่านมาบอกว่าพื้นตรงนี้มีถ้ำนาคาซึ่งอยู่เป็นจำนวนมาก
อุ้ย ขนลุก
ครับถ้ำนาคาแล้วก็เป็นวังพญานาค
ครับ
ซึ่งท่านจะเห็นว่า ต่ำกว่าพื้นดิน
อ๋อใช่
เป็นบาดาลแล้วพอขึ้นไปคุณจะเห็นปลาเห็นเต่าเห็นอะไรเนี่ยที่จำลองมาจะมีเต่ามีจระเข้มีปลานั่นคือจะเป็นครับ
อ๋อ คือเป็นหนึ่งว่าลงมาในใต้บาดาล
ใต้บาดาลใต้บาดาล
ทีนี้เดี๋ยวผมมาตรงนี้เดี๋ยวผมถามประวัติต่อผมขออนุญาตกราบบูชาก่อน
ครับ อาเชิญเลยครับอันนี้ปู่อนันตนาคราชซึ่งเป็นปฐมปู่ของเราเลยพญานาคราชของเราเลยนะครับทุกคนที่มาเนี่ยจะมาขอตรงนี้ปู่อนันตนาคราชเนี่ยครับท่านเป็นปู่ปฐมมาฤกษ์เลยเป็นปู่ที่ใหญ่ที่สุด
อันนี้คือ อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ ตรงนี้ฮะอย่างที่บอกครับก็คือเป็นปู่อนันตนาคราชนะครับองค์กลางนี้นะครับแล้วก็ส่วนองค์บนนี้องค์สีเขียว
ครับ ครับผม ครับ ครับ
นะเป็นองค์ปู่สุโธนาคราช
สุโธนาคราช
องค์ปู่สุโธนี่ก็คือปู่ศรีสุโธไหม
แน่นอนคือคือสายสัมพันธ์ตระกูลอะไรต่างๆเนี่ยจะเชื่อมสัมพันธ์กันนะโดยเฉพาะที่อีสานเนี่ยนะครับไม่ว่าที่ไหนก็ตามที่มีปู่พญานาคราชอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นการเชื่อมตระกูลตระกูลของของท่านน่ะ
อ๋อ ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ อ๋อแล้วก็องค์นี้ครับนะองค์สีฟ้านี้เป็นองค์ปู่พุทธงนาคราชแล้วก็องค์สีทองนี้ฮะเป็นองค์ปู่สุวรรณนาคราชนั่นเอง
ครับ นาคราชนะครับ นั่นใช่ครับ
นะมาที่นี่มาไหว้ได้เลยแล้วก็เป็นนิมิตนะ
ครับ
ของหลวงพ่อทรัพย์
ของหลวงพ่อทรัพย์
ว่าตรงนี้เนี่ยปู่ปู่อนันตนาคราชเนี่ยมามาเข้าฝันบอกว่าตรงพื้นที่ตรงนี้เป็นวังบาดาล
เป็นวังบาดาลขอให้ท่านได้สร้างแล้วก็จะมีคนที่เขามีความศรัทธาในในปู่เนี่ยจะมาร่วมสร้าง
อ้าวอ้าว ครับ อืม พอมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งสิ่งที่รู้สึกได้ผมมีความรู้สึกว่าขนลุกนะ
เออ ครับครับผม
แล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมต้องใช้ดุลพินิจแล้วก็วิจารณญาณ
เอ่อก็ใช้ดุลพินิจด้วยนะครับเพราะว่า
ต่อจากตรงนี้ครับ
เราต่อจากตรงนี้นะครับเราจะเข้าไปที่วังบาดาลวังพญานาคหรือวังบาดาลนะครับซึ่งจะเป็นจุดเด่นหรือจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับเพราะว่ามีความสวยงาม
คุณลุง โอเค อ่า ครับ อื ม ครับ
สมสมจริงมากว่างั้นเถอะครับ
คุณลุงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตรงนี้เห็นเห็นมีจระเข้คือมีความเกี่ยวข้องอะไรครับ
ตรงนี้คือ จระเข้ นี่แหละครับคือ เป็นใต้บาดาลอ่า
เขียนว่าปู่จระเข้เฝ้าสมบัติวังบาดาลเหมือนกัน
โอ้เฝ้าแน่นอนครับไม่มีใครเอาไปได้เลย
อ้าว อ้าวอ้าวตรงนี้ฮะคือ
นะครับท่านจะเฝ้าเยอะ
คือโถงเลยนะครับ
ห้องโถงใหญ่เลยนะครับเนี่ยนะครับ
โถงใหญ่โอ้โห
ครับ
ก่อนที่จะเข้าไปนี่เราลอดใต้พญานาคก่อนเลย
ลอดใต้ลอดใต้พญานาคก่อนเลยนะครับอ่านะครับโอ้ใหญ่มาก
นะฮะเอามามามา โอ้โหคุณผู้ชมผมจะบอกว่าที่นี่ใหญ่มากนะครับ
ครับ ใหญ่มากแล้วก็สมจริงสมจังมาก ครับ
ความเชื่อคุณลุงความเชื่อในการมาขอพรของปู่พญานาค เขาเชื่อกันว่าอะไรครับ
ความเชื่อของบุคคลที่ทั่วๆไปที่ได้มากราบไหว้ส่วนใหญ่จะในเรื่องของหน้าที่การงาน
อ่า
นะครับเป็นหลักเพราะว่าทำอะไรก็สำเร็จนะครับบางคนก็อยากจะขอพรให้หายเจ็บป่วยบางคนขอพรให้ขายที่ดินได้
ครับ อืม
นะนะครับถ้าขายได้แล้วเขาก็จะมาสมนาคุณหรือมาแก้บนให้ให้ท่านนะครับส่วนใหญ่แล้วจะสำเร็จสิ่งที่ท่านเห็นนั้นก็คือทรัพย์สมบัติของประชาชนที่ได้ช่วยกันออกมาสร้างนะครับเป็นอันนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ ผม อ๋อ คือคนเอามาทำบุญก็มาสร้างตรงนี้
นั่นแหละครับนั่นแหละครับพอสำเร็จแล้วก็เอามาเงินมาทำบุญครับ
แล้วคุณ เอ่อคุณลุงผมสงสัยมากเลยอ่ะตรงเนี้ยที่มีน้ำตกอยู่ด้วยเนี่ยครับแล้วมีเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหยดน้ำหรืออะไรครับคุณลุง
ก็คือคือมันเป็นเหมือนเหล็กไหลที่มันโผล่ขึ้นมาจากใต้ใต้บาดาลนะนะ
อันนี้เราสร้างขึ้นมาเองใช่ไหมถูกไหม
สร้างขึ้นมาเอง จาก
จินตนาการจากนิมิตของหลวงพ่อ
ใช่ใช่ จะใช่ครับใช่ครับพญานาคทุกรูปจะมี
ลูกแก้ว
แก้วบางคนถ้ามีศีลเยอะสามารถจะตั้งสมาธิอะไรต่างๆเนี่ยลูกจะใหญ่
ครับ อ๋อ
แต่อันไหนที่ว่าบารมียังไม่ถึงลูกจะเล็กอ่านะ
อ่ะ ทีนี้มาตรงนี้ครับตรงนี้คือปู่ศรีป่าสักความเชื่อคือ
สมัยก่อนนะครับ
ครับ
ตรงนี้มันเป็นป่า
อืม
พอเป็นป่าปั๊บเนี่ยก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดูแลอยู่
อ่า
นะครับ แล้วที่สัมผัสได้ก็คือจะมีปู่คอยดูแลสถานการณ์ตรงนี้อยู่นะครับเราเรียกปู่ป่าสัก
เป็นความเชื่อของคนแถวนี้ซึ่งนับถือปู่ศรีป่าสักเดี๋ยวผมขออนุญาตกราบปู่ศรีป่าสักก่อนนะ
ใช่ครับ ปู่ศรีป่าสัก ได้เลยครับ
ทีนี้ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวผมจะพาเดินตรงนี้นะครับพญานาคที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่แบบเล็กๆเลยนะ
โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ทราบไหมครับว่ายาวเท่าไหร่
ยาวเท่าไหร่ครับคุณลุง
ห้าสิบสองเมตรอะครับ
ห้าสิบสองเมตรนี่ครับ
<laughs> ยาวมากครับยาว
นี่ปู่เกศแก้วไพรินจันทรานาคราชนะครับ
เนี่ยครับครับอ่าครับ
นี่ครับ นี่ดูเทียบกับตัวผมนะนี่ตัวผมใหญ่นะ
โอ้ใหญ่มากเลย
นี่องค์ปู่ยังใหญ่เลย นะครับแล้วก็มาตรงนี้ถือว่าทุกอย่างสวยงามหมดเลยนะถือว่าเป็นศิลปะที่สวย
จะเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับโดยเฉพาะได้แสงสีอะไรต่างๆเนี่ยทำให้บรรยากาศตรงนี้นะครับ
อ่า ดูเหมือนวังนาคาเลยนะ
นั่นแหละครับวังนาคาใต้ใต้บาดาลจริงๆเลย
ลุง ตรงนี้คืออะไรครับลุง
เดิมเนี่ยจะให้ทางญาติโยมเนี่ยเขาได้เสี่ยงทาย
ครับ คือ
เอาเหรียญไป หย่อนลงตรงบาทให้ลงบาท
ต้องยืนตรงไหน
ต้องยืนตรงนี้ครับแล้วโยนไปให้ให้ลงบาทคล้ายๆอธิษฐานว่าถ้ามีบุญบารมีหรือมีอะไรที่สำเร็จก็ให้เหรียญเนี่ยลงไปที่บาทได้เลย
อ๋อ ครับ อันนี้คือปู่ศรีสุโธ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวขอนะคือ
อ่าอ่า
ลองเสี่ยงดูนะคุณผู้ชม
อ่าเราเสียนะตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะเออ
นะฮะ เอานะขอให้ขอให้ลงนะ
อ่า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 
ลงลงข้างๆเลย
ลง
ข้างๆเลย
ลงลงลงเหมือนกันแต่ลงข้าง
ลงเหมือนกัน เดี๋ยว ขอทีขอที ไม่ไม่ลงอูดูดิอูอูลองดิ
เหรียญสิบสองรอบแล้วเนี่ย
อูลองดิ
อ่าอ่า
อ่าอูอูลองขอให้ขายที่ดินได้
ผม
ขอให้ขายที่ดินได้
ให้ลงนะ ลง
ลงลงฮะ
ลงแล้ว
ไฟหนีนี่
อ้าวเดี๋ยวคือจะบอกว่าอันนี้คือคือคือความเชื่อของคนไทยเราเนอะนะฮะ
ใช่ครับ เป็นความเชื่อของคนไทยดูว่าอันไหนมีความประทับใจอันไหนมีความศักดิ์สิทธิ์อันไหนมีความศรัทธาเขาก็จะเลื่อมใสศรัทธานะครับอันไหนที่ดูแล้วเขาอาจจะมีขัดแย้งบ้างก็ของเป็นเรื่องของดาของแต่ละบุคคลนะครับอาจจะมีชอบและความไม่ชอบปะปนกันไปนะครับ
ครับ ครับ อ่า ครับ อืม ครับ ครับ มาถึงตรงนี้ครับคุณลุงอันนี้เต่า
อันนี้เต่าครับเต่าเฝ้า
อ่า
เฝ้าบาดาลนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไม่ให้สมบัติหล่นไปหันไปไหนเลยนะครับท่านจะเฝ้าตลอด
อ่า ตรงนี้มีเรื่องราวมีความเชื่อ
ครับครับ
นะที่ถูกวางเอาไว้ตามตำแหน่งต่าง
วางวางเป็นช็อตช็อตช็อตเลย
ๆนี่ตรงนี้ก็เป็นอ่านี่เลย
นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ทุกคนก็มากราบไหว้นะครับ
ครับ มีองค์ปู่พญานาคนะครับ
ครับครับ
แล้วก็องค์แม่ย่าด้วย
แม่ย่าด้วยนะครับอ่า
นะความเชื่อของไทยเรานะครับเขาบอกว่าเมื่อสมัยพุทธกาลเนี่ยตอนพระพุทธเจ้าท่านท่านทรงบวชนะครับแล้วก็พญานาคเนี่ยศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ครับครับ
เลยอยากบวชเลยแปลงกายเป็นมนุษย์ตามที่ท่านพระพุทธเจ้าบอกไว้ว่าสัตว์ไม่สามารถที่จะบวชได้
บวชได้อ่า
เพราะนั้นนาคเลยประวารณาตัวคอยรับใช้พระพุทธศาสนานั่นเองเออ
ใช่ครับเพราะว่าใครก็ตามที่บวชให้เอ่ยชื่อคำว่านาค
มันอ่า
<laughs> ใช่ไหมเออนาคเออนาคต่าง
นะก็มีคำว่าหน้าอยู่ตลอดเวลาเลยหมายนี้ก็ถ้าพูดง่ายๆเป็นการให้เกียรติ
ใช่ให้เกียรติได้มาใช่ใช่
นะกับคนที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนานั่นเอง
ใช่โอ้ท่านเลื่อมใสมากสุดท้ายซึ่งท่านได้สร้างขึ้นมาเป็นถ้ำมหาสมบัติที่เก็บมหาสมบัติของพญานาคที่อยู่ณที่นี้ครับ
เอาคุณลุงพาผมไปหน่อยครับ
อ่าเชิญป่ะอ่าเชิญเลยนะครับเชิญไปชมเลยครับเชิญเลยครับ
ไปเลยครับเชิญครับ นี่ ที่นี่ครับวัดมหาบุตรผมมาตามเกี่ยวกับประวัติเรื่องของแม่นาคพระโขนงแต่ว่าก่อนอื่นผมนัดน้องคนหนึ่งไว้เขาเป็น ซี อี โอ ของบริษัทวันทองนะฮะน้องอีฟบอกว่ามาเจอกันหน้าแม่นาคพระโขนงอันนี้ไออีฟอีฟมามา วันดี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 
พี่นวัสดีค่ะ
นี่น้องอีฟเป็น ซี อี โอ ของวันทองวันทองเนี่ยหลายคนอาจจะงงว่าคืออะไรก็เฟิร์มไงผลิตภัณฑ์เฟิร์มนะครับใครที่อยากมีหนวดที่ดกดำอยากมีผมที่ดกดำสวยเงางามไปที่แอดเฟิร์มได้วันนี้มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์อันนี้เอามาทำอะไรเอ่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ อันนี้จะมาถวายย่านาคค่ะ
อ๋อเหรอคืออะไรอ่ะ
ใช่ มันเป็นน้ำหอมชื่อวันทอง
อ๋อ
ใช
วันนี้จะมาถวายให้ย่านาค
่ ใช่ มีทั้งหมด สามกลิ่นนะคะตอนนี้ที่เปิดมา
เหรอมีกลิ่นอะไรบ้าง
กลิ่นมันตาค่ะเอ่ออารมณ์ก็คือประมาณออกหวานๆแต่ไม่เลี่ยนนะคะจะเป็น
อ๋ออุ้ยสวย อืมมันเป็นยังไงมันเป็นไง
ใช่มันก็จะมันก็จะคือย่อมาจากพวกมนตามหาเสน่ห์
อ
ใชื
ม่ ฉีดไปมีดึงดูดคน
ใช่
ให้รักให้เมตตาอันนี้
ค่ะ
มันใช้ได้จริงนะมันเป็นฟีโรโมนนะ
ใช่
อันนี้คืออะไรอีกกลิ่นหนึ่ง
อ่าอีกกลิ่นหนึ่งก็คือ Vigor ค่ะ พวกพลังและอำนาจฉีดแล้ว
อ๋อ
จะมีพลังอำนาจ
เจ้าคนในคน
<laughs> ถูกต้องค่ะเหมาะ
เอาไปฉีดดี
ใช
นะครับและอีกกลิ่นหนึ่งครับ
่ กลิ่นสุดท้ายก็คือกลิ่น Wealth ค่ะ ก็คือช่วยเรื่องเกี่ยวกับร่ำรวย
อ๋ออย่างนั้นเลยกลิ่น่
ใช่ ใช
เวลนะ
ค่ะ
นะกลิ่นจะออกเป็นยังไงน้องอีฟ
ก็คือ luxury หน่อยค่ะ แบบฉีดแล้วดูแพง
อ่ามีสามกลิ่นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเวลนะฮะอ่า
ใช่ ค่ะ มันตรา
มันตราแล้วก็
แล้วก็ Vigor ค่ะ
วิกเกอร์น้องอีฟตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ไหม
add มาที่ ไลน์ add ของทางร้านได้ค่ะ ก็คือ at ข้างหน้าก่อนแล้วก็
อ่า
W A N T O N G ค่ะ
อ่า วันทองนั่นเอง
ใช่ สำหรับโปรโมชั่นก็คือเปิดตัว ห้าสิบมิลลิลิตร เราจะแถมวัตถุมงคลก็คือเป็นหินนำโชค
อุ้ย หินน้ำไหนหินเป็นแบบไหนขอดูหน่อยนี่
หินนำโชคนะคะ
นี่นี่ ซี อี โอ เรามาเองเลยนะฮะ
หินนำโชคตัวนี้ก็คือผ่านวิธีปลุกเสกมาแล้ว
อ๋อที่เอาไปวันนั้นที่จังหวัดลพบุรี
ถูกต้องค่ะ
นะฮะหลวงปู่อุทัยสัญญโตหนุมานเมืองลพบุรีครับแล้วก็ในนั้นมีหลวงปู่อุดมทรัพย์ด้วยมาปลุกเสกด้วยอันนี้หินนำโชคนะวิธีการคือเอาไปติดตัวเอาไว้
อ่า ใช
นะครับจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราทุกกล่องทุกกระปุกเนี่ยนะผ่านการปลุกเสกหมดแล้วนะครับ
่ ถูกต้อง เฉพาะ สามร้อย ชุดแรกนะคะ
อ่า
ที่จะแถม
นะฝากไปด้วยนะครับกับน้ำหอมวันทองแท้แต่ว่าถ้าใครซื้อสามร้อยกล่องแรก
ใช่
แถมหินศักดิ์สิทธิ์ไปด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะพิมพ์แอดนำหน้าแล้วก็ W A N
เอเอ็น ที โอเอ็นจี
T O N G แอดวันทองนั่นเองแล้วก็ฝากเฟิร์มไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แอด F E R M แอดเฟิร์มนั่นเองนี่อยู่กับ
เออค่ะ
ซี อี โอ เลยนะนี่ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะน้องอีฟ
ขอบคุณค่ะ
ไปถวายย่าก่อน
ค่ะ
มาเดี๋ยวไปด้วยกันเลยถ้างั้นมาฮะ
อันนี้เป็น <laughs> พญานาคราชที่ท่านเฝ้าสมบัติอยู่นะครับ
โอ้ ย
อ
คุณลุงคุณลุง
องค์ใหญ่มากองค์ใหญ่มาก
คุณลุงเชิญเชิญตรงนี้หน่อยตรงเนี้ย
ครับ
รูปแบบทำไมไม่เหมือนกับพญานาคองค์ข้างบนหรือว่าตรงข้างหน้าครับ
แล้วท่านมีหน้าที่ที่จะคอยเฝ้าสมบัติตรงนี้ท่านจะได้มีลักษณะเป็นพิเศษหน่อยนะครับจะไม่ไม่เหมือนพญานาคทั่วๆไปนะ
ครับ ตรงนี้อย่างที่บอกก็คือเป็นเหมือนเหล็กไหลตามตามตามนิมิตของหลวงหลวงพ่อทรัพย์
ใช่เหล็กไหลก็ ใช่ใช่ใช่มันจะผุดขึ้นมาครับ
ลุงเมื่อกี้เล่าให้ผมฟังบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยเขาเขานิมิตว่าให้ให้มาสร้างมหาสมบัติตรงนี้หรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับให้สร้างมหาสมบัติเพราะว่าสมบัติต่างๆเนี่ยมันกระจัดกระจายให้สร้างถ้ำมหาสมบัตินี้ขึ้นมาเพื่อเป็นที่จัดเก็บมหาสมบัติของปู่พญานาคราชทั้งหมด
อ๋อท่านมาเข้าฝันหลวงปู่ทรัพย์
<laughs> ใช่ครับ
อ้าวตรงนี้อีกหนึ่งด้านนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นนะฮะอ่ะ
อ่าอ่า ฝั่งนู้นก็เป็นสมบัติก็จะมีปู่คอยเฝ้าอยู่เหมือนกัน
ไปเชิญเลยครับ
อ่าเชิญครับเชิญครับ
นี่
อ่า
นี่ฮะ
และเราจะมีลูกกรงกั้นไว้หน่อยนะครับกันกันสมบัติหล่นหาย
อ๋อนี่เหรอครับ อ๋อ
<laughs> ครับนี่ครับอ่า
โอ้ยสวยเลยลุง
โอ้ยเออปู่เฝ้าสมบัติอยู่นะครับใครเข้าไปไม่ได้เลย
ตรงนี้คือได้นิมิตจากหลวงปู่ทรัพย์
อ่าหลวงปู่
นะฮะว่าองค์พญานาคเนี่ยมาเข้าฝันบอกว่าให้สร้างคลังมหาสมบัติหน่อยเพราะว่าสมบัติเนี่ยมันกระจัดกระจายให้อยู่เป็นที่เป็นทาง
ครับ อ่า อ่าใช่ กระจัดกระจายมาก ใช่ครับ
นี่คือสมบัติของพญานาค
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ตามความเชื่อนะก็จะเห็นแก้วแหวนเงินทองเยอะแยะมากมายเลยสวยงามมากนะฮะ
เชื่อนะครับ โอ้เยอะแยะเลยเนี่ยครับ
สวยงามเลยคุณลุงเฝ้าที่นี่มานานยัง
เพิ่งจะมาได้สัมผัสตรงนี้นะครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างที่มาเห็นแบบนี้เราเชื่อไหม
โอ้โหรู้สึกว่าที่นี่มันมีสภาพเหมือนจริงอ่ะแล้วแสงสีไฟอะไรต่างๆเนี่ยมันช่วยให้บรรยากาศอะไรต่างๆเนี่ยมันสมจริงสมจัง
ครับ ครับ
บางคนเข้ามานี่ขนลุกแล้วมีความเชื่อว่าเออเหมือนท่านมามีชีวิตจริงๆอ่ะบางคนมาขอพรนี่โอ้โหขนลุกแล้วก็สำเร็จเกือบทุกรายแล้วก็จะมีการกราบไหว้บูชาแก้บนที่ด้านบนมาลำมาลำ
ครับ ในส่วนตัวคุณลุงเชื่อไหมว่าปู่ท่านมีจริง
เชื่อครับเชื่อมากๆเลยประชาชนเข้ามาแล้วเขามีความศรัทธาแล้วเขาก็สำเร็จเนี่ยเขาก็มาทำให้ที่เนี่ยเจริญ
ครับ อื
นะครับก็เอ๊ะท่านก็
ม
มีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆที่จะช่วยเหลือประชาชนและก็ช่วยเหลือชาวแก่งคอย
ครับ ครับ ครับ
ให้ตรงเนี้ยเป็นแลนด์มาร์คสิ่งสำคัญของคนแก่งคอยท่านเลยสร้าง
ครับช่วงปีใหม่นะใครกลับบ้านเนอะผ่านทางสระบุรีแวะมาที่วัดแก่งคอยก็ได้มากราบไหว้ขอพรองค์ปู่ก่อน
<laughs> โอ้ ครับ นี่แหละครับครับ
นะไม่แน่อาจจะปีใหม่หลังปีใหม่ไปเฮงๆดังๆปังๆรวยๆนะ
นั่นแหละครับมาขอพร
นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นความเชื่อนะครับความเชื่อของส่วนบุคคล
ครับ ครับอ่าความเชื่อนะ
นะบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อแต่ว่าอย่าไปลบหลู่ความเชื่อของใครแล้วกัน
ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ
นะต่อจากนี้ไปอีกหนึ่งสถานที่ของที่นี่ครับด้านบนบอกว่าตรงวิหารใช่ไหมฮะหลวงพ่อลา
ครับ หลวงพ่อลา
หลวงพ่อลาศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับศักดิ์สิทธิ์มากครับศักดิ์สิทธิ์มาก
นะฮะ หลวงพ่อท่านอยู่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่ครับ
ที่นี่อย่างที่หลวงปู่ท่านบอกก็คือ ในละแวกนี้โดนระเบิดจากสงครามโลกหมดเลยแต่ที่นี่เป็นที่เดียวที่ระเบิดลงเหมือนกันแต่ระเบิดด้านครับ
ใช่ครับอ่า ที่ ที่กุฏิท่านท่านไม่ระเบิดก็แสดงว่าเกิดความศรัทธาเลื่อมใสในหลวงปู่ลา
อ้าว ครับเดี๋ยวไปชมกันครับไปครับคุณลุงเชิญครับ
ครับครับเชิญเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
อ่า นะพอออกมาจากถ้ำปู่นาคาเป็นที่เรียบร้อยผมสังเกตเห็นด้านหลังครับ
ครับ ครับ
เป็นพระธาตุอินแขวนป่ะครับ
ครับพระธาตุอินแขวน
แล้วมันตั้งอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
ท่านไป เยี่ยมชมที่ประเทศพม่า
ครับ
และเผอิญท่านไปเห็นพระธาตุอินแขวนเนี่ย
อ่า
ว่ามันอยู่ที่ ผาเนี่ยมีความอยู่ได้ยังไงแล้วไม่ไม่หล่นเหรอท่านก็เอ๊ะน่าจะเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างที่ให้ประชาชนชาวแก่งคอยได้มีพระธาตุอินแขวนเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
ไว้กราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลเนี่ยนะ
โอ้ ครับ
ท่านก็เลยสร้างขึ้นมาเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วท่านเห็นว่าเอ๊ะพระธาตุอินแขวนเนี่ยน่าจะไม่เหมาะเลยใช้ชื่อว่าพระธาตุอินประธานคือพระอินประธานมา
อ่าตรงนั้นก็เหมือนกับปั้นขึ้นมาใหม่ถูกไหมครับ
ใช่ครับปั้นขึ้นมาใหม่
แล้วก็ตรงยอดเห็นมีมี
ยอดจะเป็นพระสารีริกธาตุนะครับจะมีมณฑป
โอ้ ครับ
ทองคำนะครับ
ครับ
ด้านในก็จะเป็น รูปหัวใจ
อ่า
ซึ่งท่านหล่อไว้เนี่ยในรูปหัวใจนั้นก็จะมีแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นหน้า
ครับ
ของผู้คนที่ศรัทธาทำบุญซึ่งเป็นไอ ไอ
เขียนดวงไว้เขียนวันเดือนปีเกิดไว้
เขียนดวงไว้วันเดือนปีเกิดของตัวเองใส่ไว้ในนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินหน้าทองใส่ไว้ในนั้นเอาออกไม่ได้แล้วตอนนี้นะ
อ่า อ่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่มาที่ถ้ำปู่นาคาก็สามารถขึ้นไปกราบไหว้ได้
<laughs> ขึ้นไปกราบไหว้ได้นะครับ
นะต่อไปครับเดี๋ยวเราไปชมที่วิหารหลวงปู่ลากัน
วิหารครับเชิญครับ
เชิญครับ
เชิญครับ
ไปครับ นะตรงจุดบริเวณนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับเรียกว่าวิหารหลวงพ่อลานั่นเอง
ครับ ครับ
ใครไปใครมาที่วัดแก่งคอยแห่งนี้ก็จะมาต้องมากราบสักการะบูชาตรงนี้ก่อน
ครับครับ
นะครับมีดอกไม้ธูปเทียนให้บูชาตรงนู้นนะครับเดี๋ยวจะหนูจะหนูไปเช่าให้หน่อย อ่า
ประชาชนที่มาเยี่ยมชมวัดแก่งคอยของเรานะ
ครับ
จุดแรกเลยจะมาไหว้หลวงพ่อลาก่อนเนื่องจากหลวงพ่อลาก็เป็นเจ้าอาวาสในอดีตสมัยนั้นืนะฮะ
ครับ อ มครับ
แล้วให้ทุกคนเนี่ยเขาจะเคารพนับถือเนื่องจากว่าเป็นพระอาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมนต์ก็ดีไม่ว่าจะเป็นของยันก็ดีหรือว่าแม้แต่เหรียญก็ดีท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ประชาชนที่มาจะมากราบไหว้และขอพร
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่ขอพรนั้นส่วนใหญ่ก็สำเร็จเมื่อสำเร็จแล้วทุกคนก็จะมาแก้บนแก้บนที่ตัวเองได้ได้ขอไว้
อืม ได้ขอเอาไว้เนอะ
ว่าสำเร็จแล้วจะให้อะไรท่านบ้างนะ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวงี้ผมไปจุดธูป
ภายในเออ อ่าใช่ได้เลย
ไหว้ท่านก่อนเลยเนาะ
ได้ดีครับดีครับนะครับ
ได้ครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับ
เออเชิญนะครับเชิญครับ
อ่า นี่แล้วเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในเนาะคุณลุงเนาะ
ครับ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 
นะเป็นวิหารของหลวงพ่อลาอย่างที่
ข้าของหลวงพ่อลาคร
คุณลุงท่านบอกหรือว่าหลวงัพ่อท่านเจ้าวาดวัดบอกเนาะ
บเป็นสิ่ง ครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใครมาขอเนี่ยสำเร็จเกือบทุกรายนะ
โอ้สำเร็จ ครับ
หลวงพ่อลาคือองค์
องค์ตรงกลางนะครับอ่าครับปิดที่องค์ท่านเลยเลยนะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับอ่าครับ
องค์กลางนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับองค์หลวงพ่อลานะครับ
ครับเออครับ
นี่ นี่หลวงพ่อลาและองค์นี้นะครับคุณคุณลุง
องค์นี้หลวงพ่อสมบูรณ์
หลวงพ่อสมบูรณ์นะครับ
เป็นอดีตเจ้าวาดที่วัดแก่งคอยแห่งนี้นะครับครับ
อ่า นี่ และองค์นี้ครับ
องค์นี้ก็จะเป็น ทองห่อปู่ทองห่อนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาของเจ้าอาวาส
อ่า นี่
ท่านเพิ่งมรณภาพไปไม่นานนี้เอง
อืมอ่ะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มาที่วัดแก่งคอยแห่งนี้ก็ต้องมากราบไหว้สักการะบูชา
ครับ ครับ ครับครับ
วันนี้ขอบคุณคุณลุงโชคมากๆนะครับที่พาผมไปชมไม่ว่าจะเป็นถ้ำนาคาก็ดีหรือว่าตรงวิหารแห่งนี้ก็ดี
ครับไม่เป็นไรครับ ครับยินดีครับ
นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับยินดียินดีนะครับ
นี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับคุณผู้ชมนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอนุสรณ์สถานนะครับลูกระเบิดนะสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ในละแวกนี้เนี่ยโดนลูกระเบิดโอ้โหพังพินาศหมดเลยแต่ว่าที่วัดแห่งนี้วัดแก่งคอยแห่งนี้ไม่เป็นอะไรเลยครับระเบิดด้านครับไปชมกันครับเชิญครับคุณลุงครับ
ครับ ครับเชิญครับครับ
ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับภายในวัดแก่งคอยนะครับเป็นอนุสาวรีย์ผู้ประสบภัยทางอากาศสมัยสงครามโลกครั้งที่สองปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตอนนั้นญี่ปุ่นนะครับขอประเทศไทยเนี่ยเป็นทางผ่านเพื่อที่จะไปทางใต้ไทยก็เลยจึงต้องจำยอมนะครับเข้าร่วมกับญี่ปุ่นแต่ว่าพอเข้าร่วมเสร็จปุ๊บแน่นอนแหละครับทางอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยก็ไม่พอใจในการเข้าร่วมของไทยในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้หลายคนด้วยกันในแถวอ่าวไทยแล้วก็ที่นี่เคยมีลูกระเบิดนะครับตกลงมาภายในวัดแห่งนี้แต่ว่าด้วยอะไรก็ไม่รู้แต่คนที่นี่เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อลา นะครับซึ่งทำให้ลูกระเบิดเนี่ยด้านแต่รอบๆบริเวณนี้ลูกระเบิดตกระเบิดพังเสียหายยับเยินหมดเลยนะครับอันนี้ตั้งไว้เพื่อรำลึกถึงสงครามโลกในครั้งที่สองว่าที่นี่เคยเป็นเส้นทางผ่านของทหารญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะที่นี้นะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราพามาชมนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดใน อี พี นี้นะครับที่เราพาคุณผู้ชมมาที่วัดแก่งคอยอำเภอแก่งคอยตำบลแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนั่นเองมีเรื่องราวความเชื่อของหลวงพ่อลามีเรื่องราวความเชื่อของปู่พญานาคนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ลองดูครับไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพนะหรือใครที่อยากจะมาศรัทธาในตัวองค์ปู่พญานาคก็เรียนเชิญที่นี่ได้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมต้องใช้ดุลยพินิจและก็วิจารณญาณในการชมความเชื่อใครความเชื่อมันศรัทธามาจากหัวใจนะครับแล้วก็ค่อยว่ากันวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะตอนนี้เรามีเวลาเพิ่มแล้วนะครับวันศุกร์เป็นเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ original เลยแล้วก็วันอาทิตย์เป็นเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ special ยังไงฝากไว้ด้วยนะวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ